งานนี้เจ้าขุนเรียกแจ๊สว่าคุณพ่อลั่นตัดชุดผ้าไหมเลยลูก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากค่ะ รายการสามแซ่บปล่อยตัวรายการที่อาทิตย์นี้นั้นนะคะน้องแตงโม ลูกสาวของพ่อแจ๊สชวนชื่นและแจงปุณสามาออกรายการพร้อมกันกับเจ้าขุน ลูกชายของเจเจตริน และปิ่นเกตมณีนั่นเองค่ะ ซึ่ง EP นี้นั้นนะคะต้องบอกเลยเลยค่ะว่าแฟนๆเองก็จับตามองดูอย่างมาก เพราะว่าจาก teaser ที่ออกมานั้นน่าสนใจไม่น้อยกันเลยทีเดียวค่ะ กับโมเมนต์นี้นะคะ ในรายการตอนหนึ่ง หนุ่มกรรชัย พิธีกรรายการก็โฟนอินถามแจ๊สว่าอนาคตอยากจะให้ลูกสาวมีแฟนอยากให้เขามีสักเท่าไหร่ แจ๊สก็ตอบชัดเจนว่าอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่เขาเลย แต่ผมเนี่ยอยากให้ลูกผมเนี่ยได้คนข้างๆที่เขานั้นนั่งด้วย กรรชัยเองก็บอกว่าก็คือเจ้าขุนสินะ พร้อมยื่นโทรศัพท์ให้เจ้าขุนคุยกับแจ๊ส ด้านเจ้าขุนก็ได้ยกมือไหว้ทักทายว่าสวัสดีครับคุณพ่อ แจ๊สบอกว่าเรียกเยอะๆลูก ตัดผ้าไหมรอเลย งานนี้ทำเอาพ่อแจ๊สถูกใจ บอกให้ไปตัดชุดผ้าไหมรอกันเลยทีเดียวแล้วค่ะ น่ารักจริงๆค่ะ